มาละเด้อพี่น้องรายการเก่าของเฮาเอง บ่มีลำบ่มีเพลง มีผญามาจาเว้า รายการเฮารายการนี้กำลังดีขึ้นกว่าเก่า บ่มีดอกน้ำเน่ามีแต่สาระล้วนม่วนแท้แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ กับสิบนิ้วอันไรแว่นสองแขนนบจอกอกะขอกล่าวว่ากราบนมัสการพระเถรานุเถระพระนมเน้นน้อยทุกรูปทุกนามทุกเกียรติข้ามอลัมวัดเด้อขะน้อย บ่มีเงินสีมากองบ่มีทองสีมาให้มีเพียงใจที่อบอุ่น และคำว่าขอบคุณที่ศรัทธาพี่น้องยังจองถารับฟัง กราบสวัสดีไปยังคุณพ่อคุณแม่นะครับเนี่ยเอื่อยเนี่ยอายน้องนุ่งลุงป่านาอาตลอดถึงมิตรหมอแคนแฟนหมอเพลงนักเลงหมอลองยาพี่น้องหมอพินศิลปินหมอลำผู้มาคำผญานำกันเบิดทุกหม่องกะละแมนทุกบอน ขั้นได้กินลาบก้อยอย่าลืมแจวดอกแพ้วผักเด้อ กินผ้าเงินผ้าค่ำอย่าสะลืมกระเบียนห่าง ได้นางเทิงหลังสางอย่าลืมหลังอีตูดอน อย่าลืมคำสอนแต่ก่อนกี่โบราณเบากล่าวมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาช่วงนี้ก็มาพบมาพอ กับจารย์ครูพงษ์คนผญาซึ่งกะบ่แม่นแขกทางไก่บ่แม่นไทยต่างดาวกำแก้วทางสิใดลูกในบ้านบ้านในผ้าเขาเหล่าในให้ไก่ในกะซุมซุมพี่น้องบ้านตาเฮามีเวลำเวลากะสิเอาผญามาจ๋าจีโตยโตยโวยนกเอียงโมง ใจประสงค์สิรักษาเหตุเขาคำเบาตอนผญาก็อยากมาอนุรักษ์คำผญาสืบห้อยตาว่าห้อยปูมรดกตกถอดตั้งแต่ปูตั้งแต่ปูตั้งแต่ปูสังกะสายาสังกะสี บ่ให้มันสูญสลายไปจาก คนบ้านตาเฮาโดยเฉพาะเด็กหน่อยผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น บ่ฮู้จักคำผญาก็อยากให้เฮียนหูได้ได้ยินคำผญาอยาก ฮู้จักคำผญานะคำผญาภาษาข่อยถือมาแต่ปู่ย่าสิให้ปาละทิ่มไปใดจังใด ขั้นบ่มีผู้สืบไปสมัยใหม่ไทยแลนด์ มิดเสียงพิณสิ้นเสียงแคนแม่นเสียงหยังสีดังก้อง อนุชนคนเป็นน้องเกิดมารุ่นบ่หนุนทรงคำผญาเบิดคาลงอีสานคงสีเสื่อมเสาขั้นมูลเข่าเป่าศูนย์ฉะนั้นก็ควรจะเอามาอนุรักษ์สืบห้อยตาว่าห้อยปูให้มันอยู่คู่คนบ้านตังเฮานะครับเนาะของกินบ่กินมันกะเน่าเพิ่นว่า ของเก่าขั้นบ่เอามาเว้ามันกะหลงมันกะลืมคือกันกับคำผญาขั้นบ่เอามาเว้าให้ลูกให้หลานฟังสืบห้อยตาว่าห้อยปูเอาไว้คนก็สิลืมกันไปฉะนั้นผมขอเป็นส่วนหนึ่งในการมาอนุรักษ์ส่งเสริมสร้างสรรค์เหตุเก่าของหลังคำผญาประเพณีอีสานบ้านตาเฮาเอาไว้เนาะครับเนาะ เอาเพิ่นว่าใจบ่ใสต่อแก้วแย่งเงากะบ่คองใจ บ่ใสต่อของตีใดก็บ่ดังดังบ่ดีดมดอกไม้บ่ฮู้กินดวงหอมศาสตร์สัวแนวคนพ่านบ่ห่วงดมศีลธรรมใดเพิ่นว่า มื้อนี้นำผญาปริศนาธรรม หลายท่านหลายคนถามมาว่าในหนังสือคู่มือพิธีกร อ่าคู่มือพิธีกรงานศพมีผญาปริศนาธรรมอันใดแน่ที่ท่านอาจารย์เอาลงไว้เอาสิเว้าสู่ฟังพอได้เป็น อ่าแนวทางและกะการที่นำไปเว้าในงานศพนะครับ ผญาปริศนาธรรมนี่เป็นผญาที่ลึกซึ้งที่สุด นะครับในประเภทผญาบอกว่าต้องเอามาไขมาแปลจังสิเข้าใจลังคำลังอันนี่อู้พ่อแม่เพิ่นบอกไว้ลึกซึ้งกินใจแห้ง คันเฮาเอามาไขมาแปลหูความหมายจะเห็นถึง คติคำสอนการดำเนินชีวิต ให้ลูกให้หลานระมัดระวังเว้าเป็นปริศนาไว้นะครับ อันนี้เพิ่นว่าหาบบ่หนักตักบ่เต็มเข้มบ่จืดมืดบ่แจ้งนี่คืออีหยัง อันนี้เอามาแปลมาไขหมายว่าหาบบ่หนักก็คือ บุญกุศลคุณงามความดี เฮาหาบเฮาเฮ็ดเฮาทำ แห่งทำแห่งใดแห่งไห้แห่งมี ทำมาแล้วก็เป็นบุญของเฮาคือเก่ามันหักไหลลังเข้าคือน้ำแม่นาที บุญกุศลทำยามใดหาบบ่หนัก ทำแล้วบ่หนักเบาสบายนึกถึงบุญกุศลสิมีจิตใจยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นบอกคนไปบุญไปวัดไปว่ามีแต่คนบุญยิ้มแย้มแจ่มใสเว้านัวหัวม่วนนี่คือหาบบ่หนักก็คือบุญกุศล ตักบ่เต็ม ตักบ่เต็มก็คือความโลภ โลภะความโลภความอยากได้อยากห่างอยากมีอยากเป็นอยากเห็นอยากผ่านพบประสบเจอมีร้อยอยากได้พันพันอยากได้หมื่นหมื่นอยากได้แสนแสนได้ล้านบ่มีเมืองพอมีแต่เมืองเพิ่มเมืองเสริมเมืองเต็มเพิ่นว่านี่ตักบ่เต็มจักเทื่อความโลภของคนเฮาแม่นบ่อืมอย่างเทื่อก็อยากมีเมียน้อยอยากมีผัวน้อยอยากได้นั่นอยากได้นี่โอ้ยสัมมาปิเนี่ยนี่คือตักบ่เต็มจักเทื่อ เข้มบ่จืดเข้มบ่จืดหมายถึงหมายถึงคุณงามความดี ที่เฮาทำติดตัวเอาไว้ ตายไปแล้วมันก็สิบ่จืดบ่จางติดตนโตเฮาคนก็ย่องสรรเสริญไปพบข้างหน้าก็ได้กินบุญเก่าของเฮาเพิ่นจึงว่าบุญเท่านั้นที่จะติดตัวทั่วทุกทิศ บุญเป็นมิตรของเราทุกเช้าค่ำบุญจะอยู่เฝ้าชิดคอยติดตามบุญจะนำความสุขทุกนาทีเนี่ยคือเข้มบ่จืดติดตนติดโตของเฮาไป มืดบ่แจ้งหมายความว่าจังใดหมายถึงอวิชชาความบ่รู้แจ้งหลงในลาภหลงในยศหลงในตำแหน่งหลงในวัยหนุ่มวัยสาว หลงในยศถาบรรดาศักดิ์บ่ฮู้จักทานศีลภาวนา เกิดมาเสียหลายตายไปเสียเปล่ามืดบ่แจ้ง ลางเทื่อก็ว่าบาปมันบ่ขี่รถสูบยามาดอกว่าสัตว์ปะ เออ ประเภทวัดบ่เข้าเหล้าบ่ขาดบาตรบ่ใส่โบกไผ่บ่ละหัวแต่เห็นแต่หัวพระหัวเณรเป็นเลขเป็นหวยซวย อันนี้เพิ่นว่ามืดมันบ่แจ้ง บ่เห็นแสงสว่างทางบุญนำเขา นั่นเห็นบ่ อืม ต่อมาที่เอาลงไว้ผญาบันที่สองคือไปบ่กลับ หลับบ่ตื่นฟื้นบ่มีหนีบ่พ้น อันนี้พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์อาจจะเห็นหลายท่านก็แปลได้ฮู้จักความหมาย แต่ผมก็สิเอามาอธิบาย จริงๆแล้วในตาลปัตรสี่รูปนะ พระพิธีธรรมที่เพิ่นนำไปสวดเนี่ย มันไปบ่กลับหลับบ่ตื่นฟื้นบ่มีหนีบ่พ้น มันมีทั้งทางโลกและทางธรรม มาฟังไว้ ไปบ่กลับทางโลก ไปบ่กลับทางโลกคือกาลเวลาและอายุ กาลเวลาที่มันหมุนไปอายุคนเฮาที่มันไปแล้ว มันบ่สามารถกลับคืนมาได้นะ เห็นบ่คนเฮายัง สี่สิบเก้า ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ไป วันเวลาที่มันผ่านไปแล้ว ไม่สามารถย้อนกลับคืนไปได้ อันนี้เพิ่นว่าไปบ่กลับทางโลก ส่วนว่าไปบ่กลับทางธรรมคือหยัง คือทางพระนิพพาน อ่า ตัดกิเลสตายคายกิเลสเอกบ่กลับมาเกิดอีกเลย เนี่ย ทางธรรมคือไปพระนิพพาน ทางโลกก็คือการเวลาและอายุนะ มันเป็นจังสันได้พี่น้อง ส่วนหลับบ่ตื่นนะครับ หลับบ่ตื่นเนี่ยขั้นเป็นทางโลก หลับบ่ตื่นก็คือคนที่นอนหลับ อืม นอนหลับไปแล้วนี่ นี่ทางโลก ส่วนหลับบ่ตื่นทางธรรมเนี่ย ก็คือคนที่หลงผิด อ่า มัวเมาในกิเลสตัณหานี่หลับบ่ตื่น เอ่อ บ่ฮู้จักทำบุญศีลกินทานเอาไว้ตายไปก็โอ้ยตกนรกหมกไหม้มีได้เกิดมาเป็นมนุษย์ซื่อๆแต่ว่าบ่สร้างบุญศีลกินทาน พุทธเจ้าเพิ่นว่าว่ากิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยากลำบากแฮง ฉะนั้นผู้ใดได้เกิดมาแล้ว จงสร้างคุณงามความดี อย่าไปหลง อันนี้เพิ่นว่าหลับบ่ตื่นคือบ่ฮู้จักบาปจักบุญทางธรรมเนาะ ฟื้นบ่มีนะ ฟื้นบ่มีในทางโลก คือคนที่ตายแล้วนะ คนที่ตายแล้วบ่มีฟื้น ฟื้นบ่มี แต่ว่าทางธรรมหมายถึงหยัง ทางธรรมหมายถึงกิเลสที่ดับแล้ว เช่นพระอรหันต์เพิ่นบ่มีกิเลส ตัดกิเลสตายคายกิเลสออก บ่สามารถกิเลสบ่สามารถฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว เนี่ย เนี่ยฟื้นบ่มี มันมีทั้งทางโลกทางธรรม ส่วนหนีบ่พ้น หนีบ่พ้นเนี่ยคือ ทางโลกก็คือความตายทุกคนต้องพบต้องเจอบ่ว่าสิเป็นสัตว์สาวาสิ่งมนุษย์มนา อ่าเทวดงเทวดา ต้องตาย บ่แม่นบ่ตายได้เทวดาก็ว่าสิบ่ตายตายคือกันแต่ว่าทางเทวดาเพิ่นเอิ้นว่าจุตินั่นนะเออ เนี่ยหนีบ่พ้นความตาย หนีบ่พ้นทางธรรมทางธรรมคือหยังก็คือความทุกข์ ความทุกข์นี่ทุกข์กายทุกข์ใจสภาวะทุกข์ที่เกิดขึ้นทุกข์เพราะเป็นหนี้เป็นสินหนี้ธกสหนี้เงินล้านเทาะบ่ลูกทุกข์เพราะลูกเพราะหลานทุกข์เพราะสมบัติพัสถาน นี่คือทางธรรมที่เฮาหนีบ่พ้น คันอยากพ้นเนี่ยต้องประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมให้ลึกซึ้งถึงปณิพพาน เนี่ยมันเป็นจังซั่นเด้ฉะนั้นพี่น้องไปงานศพสิเห็นเปิ้นตั้งตาลปัตรไปบ่กลับหลับบ่ตื่นฝืนบ่มีหนีบ่พ้นความหมายเป็นจังซี่เด้อเนี่ยเอาลงไว้ในหนังสือคู่มือพิธีกรงานศพ ละกะ บั้นที่สามบทที่สามมีหยัง ก็คือ เตอะเตินบั้งเบิ้นเตอะเตินผู้สาวตีกองน้ำย่ามมือแลงเตอะเตินแม่เจ้าเอิ้นเอาแล้วกับบ่มา หมายความว่าจังใดผญาปริศนาธรรมบั้นนี่ เตอะเตินบั้งเบิ้นเตอะเตินหมายถึงวังวนกิเลสพันหาตัณหาลอยแปดกามคุณอีกหาวนเกี่ยวเกี่ยวสนอง คือคนเฮาหลงในวังวน ติดในลาภติดในยศติดในสรรเสริญความสุขลืมทำบุญศีลกินทานติดในวัยหนุ่มวัยสาวหลงมัวเมาหลงในวังเวินม่วนนี่บ่คิดว่าเจ้าของสิตายคือคู่มือเด็กน้อยหลงมัวเมาไปกินไปเล่นไปเที่ยวจังสันนะบ่จักสร้างบุญศีลกินทานนี่คือหลงในวังเวิน ของกิเลสพันหาตัณหาร้อยแปด ผู้สาวตีกองน้ำยามมื้อแลงเตอะเตินหมายถึงหยัง หมายถึงผู้หนุ่มผู้สาวหลงในกิเลสมัวเมา พากันเที่ยวกันเล่นคาราโอเกะเละตุ่มเปะเบิดเงินเบิดคำคำเกี่ยว นะหลายอย่างเนี่ย คือหลง เนี่ย แม่เจ้าเอิญเอาแล้วเอาบ่กะบ่มาแม่เจ้าเอิญคือหยังก็คือพระสงฆ์ เพิ่นเทศนา เอิ้นเขาวัดเขาว่าคันเอิ้นทำบุญล่ะคือซักหางเต่าเพิ่นว่าเอิ้นทำบุญล่ะคือซักหางเต่าคันเอิ้นซื้อเลขกินเหล้าล่ะกูหามึงสิบแม่นบ่เส้นพอพุ่นเด้เนาะบางคนมันเป็นจังซั่นเด้ อ่าวัดบ่เข้าเหล้าบ่ขาดบาทบ่ใส่โบกไผ่บ่ละเพิ่นเอิ้นเขาวัดโอ้ยเขาบ่ได้ดอกบ่เข้าบ่หลมออกฮ้อนออกฮ้นผู้ลางคนเพิ่นว่า <laughs> ผัดแหงคักเนาะพี่น้องนี่ล่ะแม่เจ้าเอิ้นเอาแล้วก็บ่มานี่ผญาปริศนาธรรม เอาฟังบันต่อไป ผู้เพิ่นสูงเพิ่นต่ำผู้เพิ่นดำเพิ่นขาวผู้เพิ่นยาวเพิ่นสั้นผู้เพิ่นมั่นเพิ่นค้อนผู้เพิ่นนอนเพิ่นนั่งแล้วไป เนี่ยผญาปริศนาธรรมที่เอาลงไว้ใน อ่า หนังสือคู่มือพิธีกรงานศพเพื่อให้พี่น้องได้ไปศึกษาไปเป็นโฆษกเป็นอ่ามัคคนายกเอาไปเว้าในงานศพให้ข้อคิดคติเตือนใจหรือพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าไปเทศในงานศพแสดงธรรมได้เลย เพิ่นสูงเพิ่นต่ำคือหยังเพื่อเพิ่นสูงเพิ่นต่ำหมายถึงแต่กี่หมายถึงหลัง หลังแต่กี่มันยืดมันตรง อ่าบัดนี่มันค่อมลงยังมันเตี้ยลงยังถ้ามันค่อมมันเตี้ยมันโกะมันโกงลงแสดงว่าเฒ่าแล้วนี่สูงแต่กี้บางคนสูงยาวอาดลาดบัดเทื่อเฒ่าชะแลแก่ชะล่าหลังมันโกะมันค่อมมันโกงลงน่ะเห็นบ่เออสูงหลักกะต่ำเนี่ยเพิ่นว่ามันเป็นสันเด้ ผู้เพิ่นดำเพิ่นขาวคือหยังคือผม เส้นผมที่มันดำ บัดนี้มันขาวมันงอกละบ่ คันงอกแล้วเฒ่าชะแลแก่ชะล่าละเด้น่ะเห็นบ่ผู้เพิ่นดำเพิ่นขาวพี่น้องจำไว้เด้ขาวละบ่เจ้าอืม ผู้เพิ่นยาวเพิ่นสั้นหมายถึงหยังสายตา แต่กี่มองเห็นยาวสุดลูกหูลูกตามองเห็นอยู่ไกลปานใดก็มองเห็นบัดเทื่อเฒ่าชะแลแก่ชะล่าแล้วสายตามันก็สั้นลง เออเนี่ยบ่เห็นอยู่ไกลๆก็จักแม่นไผแน่แม้แต่ไกลๆก็จำบ่ได้ลางเทื่อก็ได้แม่นบ่ล่ะนี่ผู้เพิ่นยาวเพิ่นสั้น ยาวสั้นคือสายตาอืม ผู้เพิ่นหมั่นเพิ่นค้อนคือหยังก็คือแขวหรือว่าฟัน หมั่นแต่หนุ่มแต่สาวยำในบักแต่ยำหนังยำในขามกินนั่นกินนี่บู๊ยกิน เนื้อย่างยำปุดปุดพุ่นแล้วบัดเทื่อเฒ่าจะแลแก่ชะลา ยำก็บ่ได้ กินก็บ่ได้มันค้อนแขวมันค้อนมันโลนออกเบิดแล้ว อันผู้เฒ่านี่ล่ะอืมมันค้อนมันโลนก็สร้างมันอีหยังแกนกะแกนโหลดแม้แต่แกนคูดบ่นะให้มึงแกนลงไปกูสิตำเอาพุ่น <laughs> แนวเพิ่นมักเนาะอันนี้มันค้อนก็คือแขวอืม ส่วนผู้เพิ่นนอนเพิ่นนั่งคือหยังผู้เพิ่นนอนเพิ่นนั่งก็คือหมายความว่า เฮานอนอยู่เฮือนอยู่ซ่านเบิ่งหนังเบิ่งทีวีนอนนำลูกนำผัวนำเมีย เดี๋ยวนี้เฮามานั่งสมาธิในวัดหรือยัง คันยังให้ฟ้าวเฮ็ด อย่าไปล่อค่อยวาสนาเด้ ตายไปแล้วบ่ได้เฮ็ดเด้เพิ่นถามสูงต่ำดำขาวยาวสั้นมันค้อนคันมันหมันมัน มันต่ำลงมันขาวมันสั่นมันค้อนแล้วแสดงว่าเฒ่าแล้วอยู่ไก่ฟังนั่งไก่ห่วยจักน้อยกะง่วยใส่คอนโดมิเนียมข้างบัดแล้ว ให้ไปนั่งสมาธิ ภาวนาในวัดให้ท่านรักษาศีลสร้างบุญกุศลเอาไว้พอสิได้เพิ่งผ้าสั่นตัวสั่นตัวนั่นเด้อจำไว้เห็นบ่ผญาแต่ละบทแต่ละบันมันมีคติคำสอนแท้ดี เอาบั้นต่อมาเที่ยวลงไป จัตตาโลโจล่ายังมีโจรใจกะจัตตาวาทั้งสี่ทานมาหยาดแย่งเอาบ้านของท่านพญาโตหนึ่งนั่นมาแต่ยังดึกสองสามมาเมื่อตาวันข่อยซุ่มสี่นั่นมันมาเมื่อคำลักหลอบดันเอาเกี่ยงบ่ล้อ หมายความว่าจังใด จัตตาโลโจล่าจตุจัตโตโจรทั้งสี่ โจรทั้งสี่ทานโจรทั้งสี่คือหยัง ความ อ่าเกิดความแก่ความเจ็บความตาย ที่เฮาเกิดขึ้นมานี่คือโจร เฮ็ดให้เฮามา อ่าคนเฮาเกิดขึ้นมาก็อยากได้เด็กน้อยเกิดขึ้นมาก็กำมือคือมันสิมาลักมาเอาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเด้แม่นบ่เออจังซั่นเด้อืม สองคือหยาดแย่ง เกิดมาแล้วมาทำลายมาหยาดมาแย่ง ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างบางคนก็ทำลายคุณงามความดีเจ้าของเกิดมาบ่สร้างบางคนก็สร้างแต่ความชั่วให้พ่อให้แม่ให้บ้านให้เมืองทุกอกทุกใจนั่นเห็นบ่เออ ลางเทื่อก็ญาติแย่งสมบัติระหว่างพี่ระหว่างน้องญาติแย่งมูลมั่งสังขยารถล่ามาขี่ญาติผัวญาติเมียญาติสู่ญาติกิ๊กกุ้ยมาแล่มาแต้มสะแหละซ้ำแลม นี่คือ ผญาความหมาย ท่านพญาก็คือพญาจิตตลาดผู้ปกครองกายมนุษย์เฮา เออมโนบุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมยาเฮาต้อง ควบคุมพญาใจเฮา อย่าให้มันหลงมัวเมาในกิเลสตัณหาเด้ไปเฮ็ดสิ่งบ่ดิบบ่ดีบ่ฉะนั้นมันสิเฮ็ดให้เฮาตกนรกหมกไหม้เป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายบ่ได้เกิดเป็นมนุษย์บ่ได้เกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาหรือพรหมโดยเฉพาะลึกซึ้งถึงพระนิพพานนั่นนะ ตัวหนึ่งนั่นมาแต่ยังเด็กตัวหนึ่งมันมาแต่ยามดึกคืออีหยังความเกิดมันมาแต่ตอนเด็กหน่อยพุ่นเด้เกิดมาแล้วก็ต้องเฒ่าเจ็บเปื่อยชราการเกิดมาแล้วก็อยากกินนั่นกินนี่บ่ได้ดังจิตดังใจก็ให้แอวน่ะเห็นบ่อ่า สองสามมาเมื่อตาวันข่อยสองสามก็คือความแก่และความเจ็บมานำกันคนเฮาแก่ชรามาแล้วก็เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บตนเจ็บโตโรคนั่นโรคนี้เบาหวานเบาเค็มโรคสัมมาปิโรคเจ็บแข้งเจ็บขาโรคความดอกความดันมาหลอกมาเล่งจังสันจังสีเนี่ยมันมาแล้วมันมาทำลายซุ่มซีนั่นมาเมื่อคำซุ่มซีโตสุดท้ายก็คือความตาย มาทำลายชีวิตเฮาเบิดสิ้น อืม ฉะนั้นเพิ่นจึงว่าหลบแสงแดดแผดเผาก็เข้าร่ม